สวัสดีครับ ผมนายเอกพันธ์ ศิริเขตกรครับ เป็นนักศึกษาป.บัณฑิตรุ่นที่ 2 ครับ เลขที่ 17 วันนี้จะมาเสนอผลงานเรื่องเทศกาลแห่งสีสันครับ เชิญรับชมได้เลยครับ
เทศกาลแห่งสีสันครับ หรือเรียกว่าเทศกาลโฮลี่ครับ ในประเทศอินเดียนะครับ ชนเผ่าฮินดูเนี่ยครับนับถือการสาดสีครับ เพราะว่าการสาดสีเนี่ยเกี่ยวกับการนำโชคลาภมาหาตัวเองนะครับ ทุกคนนะครับเมื่อถึงเวลาครับจะนำสีมาสาดกันสีที่จะใช้นะครับ หลักๆในที่แห่งนี้จะใช้สีส้มและสีเหลืองเป็นสีหลักครับ และสีอื่นเป็นสีช่วยเพื่อทำให้เกิดสีสันมากยิ่งขึ้นครับ เมื่อถึงเวลานะครับ ทุกคนจะกำสีไว้ที่มือครับ และทุกคนก็จะสาดสีขึ้นไปบนท้องฟ้านะครับ สีที่ใช้นะครับ อันนี้คือสีที่นำมาสาดนะครับ จะเป็นสีที่ได้จากธรรมชาตินะครับ สีเหลืองอาจจะเกิดจากขมิ้นครับ แล้วก็เมื่อสูดเข้าไปในร่างกายจะเป็นยารักษา ช่วยให้เด็กในชนเผ่านั้น หรือคนที่อยู่ในชนเผ่าฮินดูเนี่ยครับ มีความปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆครับ สีนะครับ เมื่อถึงเวลาทุกคนจะโยนไปบนฟ้า แล้วก็ให้สีตกลงมาใส่ตัวเหมือนกับเทพเจ้านะครับกำลังอ้อมกอดรับคนที่มาอยู่ในงานนั้นครับ เมื่อสีตกใส่ตัวเทพเจ้าจะยอมรับเขาครับ เป็นความเชื่อแบบนั้นครับ เมื่อถึงเวลาทุกคนจะโยนสีขึ้นไปครับ เสื้อที่ใส่ทุกคนจะใส่เสื้อสีขาวนะครับ สื่อถึงความบริสุทธิ์ผุดผ่องนะครับ เกิดจากความใสสะอาดของร่างกายนะครับ เมื่อสีตกเข้าปุ๊บเนี่ยครับ ก็คือเทพเจ้าจะคุ้มครองเราแล้ว และเราก็จะไม่ป่วยและมีภัยไข้เจ็บเข้ามาในร่างกายครับ นอกจากการใช้สีแล้วนะครับ ภายในงานจะมีการแสดงของหญิงชาวฮินดูนะครับ ในประเทศอินเดียเนี่ย เขาก็จะแสดงร่ายรำต่างๆครับ เพื่อความสวยงามและการบูชาเทพเจ้าครับ นอกจากนั้นนะครับ เขาก็จะเอาชาวต่างชาติเนี่ยครับ อยู่ในบริเวณงานนะครับนำมาแสดงด้วยเพื่อให้เกิดสีสันและความสนุกสนานครับ เห็นไหมครับ สีหลักๆจะเป็นสีเหลืองครับ อันนี้เป็นช่วงเย็นนะครับ ในเวลาเย็น ที่แห่งนี้เขาจะนับถือเทพเจ้าโดยจะมีคนเนี่ยครับ คนคนหนึ่งเป็นคนหลักแล้วก็สาดสีไป ทั่วบริเวณครับ แล้วทุกคนจะนอนลงไปครับ หรือจะนั่งลงไป เพื่อสีที่เทพเจ้าสาดไปนะครับ ก็จะไปตกอยู่ คนคนนั้นเหมือนการพรมน้ำมนต์ในประเทศไทยบ้านเราอะครับ อย่างที่บอกไปนะครับ สีหลักๆที่ใช้จะเป็นสีส้มและสีเหลืองครับ เพราะว่าสีสองสีนี้เป็นสีที่เขาเคารพนับถือครับ แล้วหาง่ายสุดในพื้นที่ครับ อันนี้ก็เป็นอีกสีสันแห่งสีสันหนึ่งครับ โดยเป็นการ ใช้สีเหลืองเป็นสัญลักษณ์เป็นสีเด่นครับ เพื่อให้เปล่งประกายออกมาครับ ทุกคนจะมีความสนุกสนาน ทุกคนจะต้องเปื้อนสีครับ อันนี้เป็นการแสดงของเด็กครับ เด็กในที่นี้ทุกคนต้องผ่านการ ย้อมสีหรือการถูกสีป้ายตัวครับ ถ้าใครไม่ถูกสีป้ายตัวในชนเผ่านี้เด็กคนนั้นจะเกิดการเจ็บป่วย เพราะว่าเทพเจ้าจะไม่คุ้มครองเด็กคนที่ ไม่เล่นสีสันครับ เป็นความเชื่อของชาวฮินดูครับ เด็กคนนี้ก็เป็น เด็กอีกหนึ่งคนครับ ที่เป็นชาวฮินดูครับ แววตาของเขาดูมีความสุขมากครับ เพราะ เขาเป็น คนที่ใสสะอาดและบริสุทธิ์ครับ เพราะว่าสีเนี่ย เปียกทั้งผม เปียกทั้งเสื้อ เปียกทั้งตัว เด็กคนนี้จะมีความแข็งแรงมาก อันนี้ก็เป็นเด็กคนเดิมนะครับ นอกจากการใช้ ฝุ่นนะครับ ที่เอามา สาดกันนะครับ สีฝุ่นนำมาสาดกัน เขาก็เอาสีนะครับมาผสมน้ำเพื่อให้สีเนี่ยติดทนนานกับเสื้อบ่งบอกถึงความคงทนความแข็งแรง ต่อร่างกาย พระเจ้าคุ้มครองเราอย่างมากมายนะครับ ผมที่มีสิทธิ์ติดสีติดอยู่ที่บนศีรษะเยอะนะครับ ก็จะทำให้เทพเจ้าเนี่ยคุ้มครองเราเยอะมากครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะไม่เจ็บไข้ได้ป่วยครับ แววตาของเด็กคนนี้มีความสดใส และ มีความสดชื่นมากครับ มีความสนุกสนาน นอกจากนั้นนะครับ ภายในที่แห่งนี้ครับ ก็จะมีกิจกรรมต่างๆมากมาย โดยจะมีกิจกรรมการป้ายสีของเด็กๆนะครับ เพื่อให้เด็กๆเนี่ยเกิดความสนุกสนาน แล้วรัก แล้วสืบทอดประเพณี นี้ต่อๆไปครับ นอกจากนั้นครับ การแสดงเมื่อชนเผ่านี้ครับ แสดงเสร็จนะครับ ทุกคนจะไม่กลับนะครับ ทุกคนจะอยู่เล่น การสาดสีจน เย็นนะครับ เพราะว่าความเชื่อของที่แห่งนี้เมื่อมาแล้ว ทุกคนต้องอยู่ แล้วก็อยู่บูชาเทพเจ้า เมื่อเทพเจ้าให้พรทุกคนถึงจะกลับบ้านได้นะครับ เทศกาลแห่งนี้นะครับ จะจัดขึ้นแค่ 2 วันต่อปีเท่านั้นนะครับ ถ้ามากกว่านี้จะเป็นการลบหลู่เทพเจ้า เมื่อถึงวันที่ 2 ช่วงเวลาเย็นทุกคนจะนอนลงไปครับ เพื่อเป็นการบูชาเทพเจ้าครับ แล้วก็ให้เทพเจ้าเนี่ยครับ ลงมาให้พรเขา แล้วก็ปกปักรักษาเพื่อไม่ให้เขาเจ็บป่วย อันนี้เป็นสีสันของชาวต่างชาตินะครับ เป็นการเป่าสีครับ ดูแล้วมีความสนุกสนานรื่นเริงนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสีสันครับ ชาวต่างชาติครับ หลายๆประเทศนะครับ จะ แวะเวียนมาที่ประเทศอินเดียนะครับ เพื่อมาเทศกาลนี้โดยเฉพาะ ต่อไปเป็นภาพ การความสนุกสนานของ ชาวต่างชาติที่มาเที่ยวในเทศกาลแห่งนี้นะครับ คล้ายๆเทศกาลบ้านเรานะครับ ของเทศกาลบ้านเราชาวต่างชาติก็จะมาเที่ยวและจะมาสาดน้ำที่ประเทศเรานะครับ
เป็นไงบ้างครับ เมื่อได้ชมวิดีโอที่ผมถ่ายทอดไป อาจจะมีประโยชน์ต่อใครหลายๆคน ไม่มากก็น้อยนะครับ ผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ